นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดครับ คือโซเชียลมีเดียวันนี้ไม่ได้แฟร์และก็มีอิสระอย่างที่เราเชื่อกันอีกแล้ว มันมีการปิดการมองเห็น สามารถปั่นตัวเลขได้ถ้าเกิดคุณจ่ายโฆษณาแต่จะมีคนเห็นเท่าที่ตัวเลขโชว์หรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ ไทยเรานี่ซวยที่สุดครับ เพราะว่าเราไม่มีโซเชียลมีเดียเป็นของเราเอง ทางจีนเนี่ยเขามี TikTok ไม่ต้องง้ออเมริกาครับ ส่วนอเมริกาเขามี Facebook ไอ จี YouTube Twitter เขาก็พยายามจะกีดกัน TikTok แต่ของเราเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยฮะ ดังนั้นต่อให้เราจะทำดีแค่ไหน ก็มีโอกาสที่เราจะโดนชาติที่มีแอป มีโซเชียลที่ดีกว่า ทำลาย ทำร้าย ปิดการมองเห็น คำถามสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากให้กับรัฐบาลและก็ผู้นำของไทยก็คือ ถ้าพี่น้องคนไทยเขาติดอยู่ปัญหาเดียวฮะ คือมีคนจำนวนมากไม่พอใจ Facebook ไม่พอใจ ไอ จี หรือใครก็ตามที่ไม่ยอมให้เราสามารถโพสต์แชร์เรื่องของลิซ่าได้อะ แต่ถ้าเราจะปิด Account เลิกใช้ Facebook เลิกใช้ ไอ จี เลิกใช้อะไรก็แล้วแต่ แล้วจะให้ไปใช้อะไรอะ คือถ้าประเทศไทยสนับสนุนให้ทุนให้สร้าง Facebook TikTok YouTube ที่เราไม่ปล่อยให้ต่างชาติมาคุมชะตาของเราเนี่ย มันจะดีแค่ไหน สุดท้ายลิซ่าครับ congratulations แล้วก็พี่แชมป์มีวิธีที่จะทำให้เพลง Rockstar ของน้อง มียอดวิวสูงขึ้นอีกเท่าหนึ่ง แล้วก็จะทำประโยชน์ให้กับชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ้าน้องได้เห็นก็ติดต่อมานะฮะ หรือถ้าเกิดใครรู้จักน้องส่งคลิปนี้ให้ชีด้วย